สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู Oulongxan เนาะป้าดพายเรืออยู่นี่ ทุกคนฮู้บ่น้องอูอยู่น้ำอหย่างนี้ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าน้ำคลอง <laughs> มื้อนี้อูมาอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มาลินเนาะพอดีได้รับเชิญจากอาจารย์กมลทิพย์เพิ่นพามาเที่ยวอำเภอสังคม มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาขี่เรือทุกคน อาจารย์กมลทิพย์ อันให้ขี่เรือผู้เดียวเลยกับ <laughs> คนขับเรือ ส่วนอาจารย์กมลทิพย์กับตัวย่อยกับพี่วันไปใส่บูฮู้เลย คือโบแมนแบบนั้นทุกคนก็คืออำเภอสังคมเพิ่นจีเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นการล่องเรือการล่องห่วงยาง หรือว่าการเฮ็ดกิจกรรมหาปูหาปลาเฮ็ดของอยู่ของกินอหย่างอะทุกคน ก็คือเพิ่นสิเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนาะทุกคนเนาะพอดีมื้อเช้านี้ไปพาตุ้ยย้อยไปสัมภาษณ์วีซ่าไปอเมริกาแล้วบ่ผ่านก็เลยว่า เออพอดีอาจารย์หญิงเพิ่นนัดเฮาก็เลยพากันข้ามมาทางด้านประเทศไทยละเฮาก็เลยมานี่เลยนะทุกคนเนาะอยู่ทางฝั่งที่น้องอู้อยู่นี่เป็นอำเภอสังคม ส่วนอยู่ฝั่งนั้นก็คือจะเป็นอ่าเมืองสังทองแขวงกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะอยู่ฝั่งนั้นก็คือจะเป็นนครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้นะน้องอู้เห็นปลาบอนหลายหลายแต่ว่ามันจะเป็นปลาขาวเด้อส่วนทุกคนสิงงว่าตัวย่อยพี่วันกับอาจารย์กมลทิพย์ไปใส่พุ่นเพิ่นล่องห่วงยางไว้พุ่นทุกคน แต่ว่า อู้บ่กล้าล่อนห่วงยางไปนำเพิ่นเนาะอู้ก็เลย ขอนั่งเฮือซะตอนมาหันนั่งเฮือมานำกัน แต่ว่าขากลับพันเพิ่นแบบว่าอัน อันล่องห่วงยางเมือเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศก็คืออยู่ฝั่งนี้ถ้าว่าเฮาขี่ไปอีกหน่อยนึงนี่ก็สิไปฮอดปากสมแล้วก็สิไปทางเลยพุ่นแหละทุกคนมันเป็นเส้นแคมป์ของเนาะทุกคนเนาะเส้นนี้นะเขาจะเอิ้นเส้นแคมป์ของ เวลาผู้ใดขี่รถมาสั่งทองหรือว่าสิไปสนาคามไปเส้นทางนี้ขนาดก็คือจะเห็นบรรยากาศทางนี้แหละ แต่ว่าเราจะเห็นแต่เป็นแบบทางฝั่งลาวมาทางฝั่งไทยเนาะแต่ว่ามามื้อนี้มีโอกาสแบบดีแฮงมาเห็นอยู่ทางฝั่งไทยแจ้งๆเลย แต่ว่าเส้นนี้นี่อู้กับต้ยเคยมาสองเทื่อตอนนั้นหันเทื่อหนึ่งแม่นพี่วันพาไปอ่าจังหวัด ไปไปงานไปจังหวัดเลยผีตาโขน ส่วนครั้งที่สองแม่นไปอ่ามาแต่หนองคาเออมาแต่เชียงรายแล้วมาเส้นนี้แล้วก็เลยแบบว่า เออ มาหนองคายก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเออ ได้มาค่ะนะทุกคนบัดนี้ได้มาอีกย้อนอาจารย์หญิงเพิ่นเซิญมาเนาะป้าถ้าอาจารย์หญิงเพิ่นเซิญบ่เซิญมาคือสิบ่มีบรรยากบ่มีอ่า โอกาสที่จะได้มาทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่า คนอยู่บ้านนี่น่ะ คนอยู่อำเภอนี่น่ะ เสียงเว้าเสียงว่าของเพิ่นหรือว่าคำเว้าคำว่าน่ะ จะคือทางบ้านน้องอู้เด้อเสียงเว้าบางคนคือบ้านน้องอู้ เว้าบางคนก็คือจะคือหลวงพระบางอยู่เขตนี้หั้นน่ะการหาอยู่หากินแม่นหยังคือยังคืออยู่บ้านน้องอู้เลยทุกคน เพิ่นบอกว่าคันถ้าแม่นหน้าฝนแล้วแม่นพูนขึ้นเก็บเห็ดอยู่เทิงภูพู้นแหละนี่ ขึ้นเก็บเห็ดอยู่เทิงภูพู้นเห็ดเพิงเห็ดอันเดอหั้นแหละเห็ดอันเขาเอิ้นอันเดอน้อเห็ดปวกเห็ดตาบอันเดอหั้นนะมีครบเนาะทุกคนเนาะ อยากมาอยู่น้องอูเห็นแต่คลิปสาวเซิมเพิ่นมาซอกเห็ด พุ่น เบิ่งตัวโย่ยอยู่พุ่น เดี๋ยวซอกเดี๋ยวซูมให้เบิ่งโอ้ตัวโย่ยพุ่นนะ ซูมให้เบิ่งทุกคน โอ้ว้าว ตัวโย่ยกับอาจารย์กมลทิพย์กับพี่วัน <laughs> พุ่นนะ เสียงหัวแบบ อืม คักแฮง โอ้ โอ้ คนก็มักมาขี่เรือล่องแพนลิ้นเนาะ อู้บรรยากาศคือดีแฮง เย็นยวบยวบมาละ พุ่น อู้เบิ่งน้ำน้ำไหล อืม ทุกคนเบิ่งตัวโย่ยหัว อ๋อเบิ่งตัวโย่ย
อาจารย์อาจารย์เฮ็ดจั่งใดก็จั่งว่าได้มา เรื่องแบบนี้
ตัวโย่ยกำลังสัมภาษณ์บรรยากาศ เบื้องหลังของตัวโย่ยน้องอู้เอาบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายคลิปตัวโย่ยมาให้ทุกคนเบิ่ง อืม
มาแบบนี้นั่นนี่ส่วนลงของเดินให้แน่มาแวะได้เลย เอ้มาแวะได้เพราะว่ามาแต่ละเทื่อนี่กายมามันเป็นทางผ่านซื่อมาแต่
ตัวโย่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่
ส่วนหลายมาเขามาหนองคายเขาก็มาทางแต่ละเลียบโขงนี่เด้ มันสิใกล้กว่าเนาะมันใกล้กว่าแต่ว่า แม่นแม่นแต่ว่าที่เด่นๆก็คือเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้แต่ว่ามา ที่ไปเที่ยว ที่ไปดินใส่แต่ว่าคันว่ามีคนรู้จักแบบนี้หลายๆโอ้ปัดโธ่สุดยอดเลยวิวทั้งวิวทั้งอย่างแบบ มันดีดีอีหลีทุกคนมันชิลๆแฮง เนาะเนาะ แม่นแม่น
มันอาจจะไม่ได้ความตื่นเต้นแบบที่เราตั้งใจตอนแรกเราจะล่องแก่งไปไม่จัดเลย
เนาะ
ผู้ลี้ภัยของคุณก็กำลังถ่ายกล้องถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยถ่ายสดเลยเด้เนาะ
ฉันกำลังถ่ายเบื้องหลังคุณอยู่
เขาละสบายสบายพุ่นน่ะย่านจะตก
ได้คนละบรรยากาศ
เออ แต่ว่าได้แบบนี้มันก็มันก็ดีคือกันเนาะแต่ว่า กิจกรรมหลักๆเนาะขอนะให้เว้าให้เว้าคร่าวๆแต่ว่าเรายังสิไปเฮ็ดอยู่เอา
ก็เราจะมีของของ
สมมุติว่าเออมีคนแบบอยากชิลๆไปนั่งอยู่เกาะอยู่ดอนก็ได้คือกันแม่นบ่แต่ละบ่อนเนาะได้หมดเนาะ
ใช่ไหมพี่ขึ้นไปได้เนาะสมมติเราอยากจอดเล่นอะไรก็ได้เนาะ
คร่าวๆก็คืออันนี้จะเป็นแบบล่องเรือยางแต่ คนนู้น
หลังจากไปล่องเรือมาป้าดตัวกันหน้าเละหมดเลย
คึกคัก
สวยก็ได้เลย
นะจิตในเรื่องงูจะท่วงมาเป็นมะเร็ง
ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยมื้อนี้เราสิมากินหมูกระทะ
มากระทุ
มากระทุหมูกระทะ
คักอยู่เด้นี่มาลินนะนี่บรรยากาศแบบนี้นี่โอ้ยสุดยอดเลยเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้มานั่งกินหมูกระทะแบบนี้บรรยากาศแบบนี้อีกโดนปานใด
เนาะ
แล้วก็บ่ได้กินหมูกระทะโดนแน่ช่วงนี้
แม่น
เออเตยเพิ่งบ่นว่าอยากกินหมูกระทะเมื่อวานนี้นี่
ก็เลยแบบ ห่างไกล แม่นห่างไกล
ใช่
เอ้ยเมื่อเช้านี้
เมื่อวานสัตว์หากบ่ฮอดหากบ่ฮอดตอนสวยยังมื้อเช้าอีกไหม
แกะไม่ต้อยแกะอัน
เออ
แออาหารทะเลไหมยัง
หากไปจมว่าโอ้ยอยากกินซินดาดได้บังเอิญแบบปัดที่โธ่บังเอิญแท้ว่าเนาะ มีอย่างใดน้อยนี่เนาะปลาหมึก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ที่จริงต้องไปกินสดๆนะ
เออ
ไปวันนั้นนะมันไผ่ต้องการซื้องัวไอโรดทุกคน ทักมาได้เลยช่วงนี้
ซื้อนะ
ต้องการขายงัวเนาะแล้วก็รถเชฟโรเลตเนาะไผ่ให้แสนบาทเอาไปเลย
ถูกต้องแล้วครับ
เดี๋ยวไปประกาศขายรถเอวัน
เออเดี๋ยวต้องจะไปประกาศขายก่อน
โอเค ได้ได้
หากระแปลงแล้ว
เทใส่นี่ใช่ไหม
แม่น
นี่ทุกคนปลาหมึก
อืม
แล้วก็อ้าวอันนี้มีโยไอ้วัน
ฮะ
โบแมนมึกมึกกับยอ
โย
ปลาหมึกฮะไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แมน
อะไร
ยอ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 
อะไรคือยอ
จักกี่ไทยเอิ้นอย่างเนาะ
ผ้าคีริ้ว
นี่นะ
อ๋อ
กาคิริว
ไอ้ผ้าคีริ้ว
อืม มันนอกอีกแล้วคุณเนี่ย
งงเลยยออ่ะแกะอีกประกัน
ครับ
แค่นั้นมั่งที่เหลือก็เป็น
อันนี้
แมน
น้ำจิ้ม
อันนี้มันหมูอันนี้
ในหมูอยู่ฮันได้ถงนั้นในหมูนะ
นะ
โอ้ยสามสิกิน
เออ
อืม เบิ่งดูเบิ่งดู
ฮะ
แจ่วหมูกระทะตัวนี้ใส่ได้กับแจ่วหมูกระทะของเฮาบ่
ทุกคน
เดี๋ยวไวๆนี้อู้กับต้อยสิเปิด
เออ ไวๆนี่เด้อทุกคนเด้อ
ขายแจ่วหมูกระทะ
ใครที่อยากอยากสั่งไปลองซิมเนาะ ฝีมือของโต้ยแล้วก็อู แล้วก็ของไอ้วัน
พี่รอชิม
ไอ้วันรอซิมเหมือนกันเลย
อ่า
ได้ได้
เอามาต้อย
อันนี้นี่ว่ะ
อืม
จ้ะ
อันนี้นี่กับมีหมูนี่
ใช่
นี่
หมูสามชั้น
เออเทเลยหรือจะเทใส่นี่
อืม
อยู่ไทยสุดเท่าไหร่คนเนาะ นี่
จังวะโอ้
อยู่ที่เราตักมั้งว่าเราเอากี่กิโลก็คิดตามน้ำ
เต็มเต็ม
เออ
หนักตัวนี้
โลเท่าไหร่คนเนาะโลละ
น่าจะโลละร้อยยี่สิบไหมถ้าอยู่หนองคายอำเภอเมืองนะ
ห้าร้อยยี่สิบคือถือแค่วะ
อ้าว
เออเนาะ
เหรอ
ถือได้ถือแหงได้ร้อยยี่สิบนะ
อ้าวเหรออ้าวงั้นพี่พูดถูกไหมทั้งทีนี้
แม่น สองร้อยกว่าตี้ไอ้วัน
ไม่มั้งใช่บอก
หรือว่าร้อยเก้าสิบบ่
โอ้ยมีหมูหมักด้วย
อะไรที่อะไรวะ ห่อใส่ตู้เย็นบ่ไอ้วัน
นั่นน่ะสิเราเราเทเท่าที่เราจะกินไหมประกันเราอย่าเพิ่งเทจนหมดไหม
อืมเอาไอ้วันที
อืม
แบ่งไว้หน่อย
อืม
แบ่งไว้หน่อยเนาะ
เอาไว้ข้างๆก็ได้เนาะ
เออ
อืม
น่าอยากกินแล้วอยากกินแล้วไอ้วันก็หิวแล้วมันบอก
คุณไปพัดเออให้มันร้อนๆดิ
ใจเย็นๆแม่อย่าฮ้อนกับไฟแม่
หิวนะ
ไฟมันกำลังขึ้นด้วยนะ
อู้ก็หิวคือกันหิวแหงอยู่
โอ้หิวหิวอ่ะ
น่าสงสารเนาะ
อืมหนูน้อยผู้หิวโหยอะเนี่ย
นี่
ประกันเอายางไปไว้ไหนหมดละ
เนี่ยอยู่ตรงนี้
อย่างวันนี้ดิ
โอเคเอาไว้รัด
อืมหมูอันนี้เป็นหมูจุ่มคืออีแซ่บ
ไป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 หิวแล้ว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 
เออ ถูกต้องประกันทำอย่างนั้นแหละ
เออ
เอาพี่เอาหมูไปทิ้งไว้ไหนอะ มัดไปหญิงเหรอ
อาจารย์หญิงก็ยังโมมาปะเนี่ย
เออ
อาจารย์หญิงเหรอซื้อเครื่องดื่มอยู่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมบรรยากาศดีดี
พอละเราอย่าร้อนกว่าไฟเลย
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ไป
ครับพี่น้องอุคำเนาะ
คักโย หิวข้าวเพลงละบรรยากาศนี่
ปั่นไปกินที่ภูทับเบิกเนาะไอ้วันเนาะ
จ้าเฮ้ยเอาเอาน้ำจิ้มมาอีกขวดนึง
ต้อยซีน้ำจิ้มดูต้อย
มันก็ไม่เท่าของเรานะ
ฝุ่นแล้ว
ยังไม่ได้ซิม
มันก็งันๆนะ
สำหรับพี่ก็
มันก็ไม่มีอะไรพิเศษนะสำหรับพี่อ่ะ
งันๆนะ อืม
ไหนหนูขอชิมบ้างซิเป็นยังไงบ้างคะ
ได้อยู่ดิ
อ้าว
แซ่บอยู่
อย่าถามหนูนะหนูชิมเฉยๆหนูจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
แต่มันคือบ่เข้มข้น มันบ่เข้มข้นบ่คักคือของไอ้วันเฮ็ดนะ ไม่ต้องว่าเราอูของไอ้วันก็เฮ็ดแซ่บเลย
แม่น
แท้
แต่บ่สู้ของเฮา
เออนะ
เดี๋ยวเราต้องมาแข่งกันสักหน่อยงานงานนี้มันต้องมีประกวดประกวด
ประกวดบ่ผู้เดือสร้างของไอ้วันกับอู้ไปซิมเบิ่งดูของไผ่แซ่บสิเนาะเออ
โปรโมชั่นไหมหนึ่งแถมหนึ่งไหม
เออแม่นแม่น
ขายแพ็คคู่ พร้อมอะไรนะให้อะไรนะคอมเมนต์ได้
แม่น
ชอบเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองเราจะไม่บอกว่าเบอร์หนึ่งเป็นของใครเบอร์สองเป็นของใคร
เนาะ
โอเคไหม
เอาขึ้นเลยก็ได้เลยคันเฮาบ่ติควันนะ
โอเค
เราติไหมล่ะ
น้องน้องก็ไอ้วันตีบ่ล่ะเอา
พี่ไม่ติเอา
เอาอู้กับบ่ติ
เพราะพี่หิว
เอาบ่คันบ่ตีแล้วก็เอาขึ้นเลยซะนะ
อ่ะ ไปเอาขึ้นมา
เดี๋ยวได้เอาขึ้นเอาเดี๋ยวมาห้องกันเด้อ
เราต้องมีอะไรรองไหม
ไม่เป็นไรครับ
แต่มันพื้นปูนไงอาจจะไม่เป็นไรปะ แต่คุณประกันถือได้ไหมล่ะ
โอ้แตกก็พื้นปูนน่ะ ตัวถามเพิ่นก่อน
ต้องถามเขาไหม
เอาอย่างมาห้องก็ดีดีแหละธรรมดา
ไปถามเขาไหม
ถามเพิ่นไหม
ไปถามเขาไหมแต่ถ้าเกิดเขามีเขาต้องมีมาให้
ยับออกมายับออกมาถึงรถเพิ่นยับออกมา
อ๋อเหรอ
เสียงคือกันเลยนี่
เดี๋ยวน้องเคลียร์นิดนึงก่อน
เขี่ยทำไมคะ เขี่ยให้มันร้อนเหรอ
แมน
อ๋อท่านิกาขนาดเนาะ
เนอะ
อังกอร์
ไฟห้อนเกินไปบ่
เสมือน ร้อนเกินไป
นั่นสิแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็อย่าพึ่งไงเราก็มีแต่น้ำมันใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ใส่น้ำซุปเข้าไปไง
เออ อืม
ทุกอย่างเราก็ถ้าเราเราหิวมากอย่างตอนนี้เราก็ต้มเอาดีไหม
อืม
ถ้าเราหิวมากเราก็กินไปก่อน
ใช่ครับเราก็จะต้มกินเอาเราก็ไม่ปิ้งไงเพราะถ้าปิ้งมันอาจจะอุ้ยเราว่าพื้นไม่เสมอแหละ เราว่าพื้นมันเอียงมาทางนี้ประกัน
อย่าไปสนอย่าไปเครียด
น้ำคุณจะล้นมาทางนี้ไง
ลองลองใส่มันก่อนมันเสมอนิดนึงก็บ่เป็นหยัง
มีผาฝาฝาจีบฝาเบียร์ฝา อะไรไหม ควัน
นี่แหละเขากินแบบฮีบฮ้อนนะ
นี่ใส่เข้าไปต้มตรงนี้เลย
โอ้ยอยากหิวเขาอูกันเลย
เขาคือบดากอะสัน
ดาดก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่มาร์กตัว
สุดยอดเอาผักมาต้มดู
เขากินก่อนอาจารย์หญิงเลยว่ะ
กินเลย แกมาถึงก็สุกพอดีไม่เป็นไร
แกมาสุกแกมาถึงก็หมดพอดี
ไม่เป็นไรเรามีอีกเตา
อุ้ย นั่น
นี่พอจะจม
เดี๋ยวปลาเผาตามมาค่ะ
มามา
อ๋อ
กำลังเว้าอยู่
มีไข่ด้วย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไข่อยู่นี่นะไข่ไข่เราไว้ตรงไหน
โอ้มันได้บรรยากาศจริงขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ
นี่ไง
เรามีไข่อยู่แล้ว
มีอยู่มีอยู่เขาให้มาอยู่ค่ะ
อ่ะแค่ถ่ายรูปเรากับเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆไปแล้วตอนนี้ไป
ได้
ไปเพื่อนๆ
หิวมากตอนนี้เพื่อน
ทำไมเธอไม่เอาของเธอ เธอมาพริกของฉันทำไม
มันคืออะไรพริกนี่
อะไรคะ
พริกพริกนี่คือหมูใช่ไหมคะ
ปิ้นบอกปิ้นปิ้น
ปีนนะนะปิงปิงซีน
มันทำไมเป็นวิดีโอคะ
เป็นวิดีโอเหรอคะกมลทิพย์
ได้ค่ะ
ได้ไหมได้แสงไหม
ได้ค่ะ
เราไม่ใส่หมูขึ้นไปให้มันเยอะๆก่อนเหรอ
สามชั้นนะใส่น้องอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
หนูไม่รู้ว่าอัดวิดีโอ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นหยางบ่เป็นหยาง
เสียงมันแทรก
ไม่เป็นไร
ปกติอยู่แล้ว ปกติอยู่แล้วซองนี่นะ
มาเด้อมากิน
ตะกี้ก็ลงเลงลงเลงกันอยู่ที่หาดแสน
มาเด้อ
มาเด้อมากินหมูกระทะ
ไม่ต้องเอียงตรงคุณต้องมีฝาจีบมาเอาอันนี้ขึ้นก่อนทางนี้ก่อนนิดนึง
รักเข้าข้างเดียวอ่ะดิ
น่ากิน
มีฝาจีบไหมมือได้ซื้อ
น้องมันได้บรรยากาศมากเลยอ่ะ อันนั้นฝั่งลาวนะนั่นน่ะน้องโตย
แม่น
พาพาอาจารย์ไปหน่อยไหม
ฮะ
ได้
ที่เป็นหยังได้ได้
คือร้านอะไร
หนูอยากไปมองนั้น
ไปเลย
ลงหาด
เดี๋ยวพาไป
พาลงไปพาลงเรือ
เรือชูชีพ
แม่ ลงไปจากบ้านสั
น้องอูคำลงใช่ไหม
ไม่ เมื่อกี้ผู้ช่วยบอกว่าเพิ่นเจียวเพื่อให้จากลำหนึ่งสัตว์หรือว่าเพไหลลงไปสัน
เอ อ เออ คืออย่างนั้นนะ
ก็ดีดิ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้อาจารย์อยู่ต่อสัตว์แล้วอันเอียงก่อน
ได้เดี๋ยวพี่
สิให้สิให้พี่ไปก่อนแล้วเพิ่นสิอันเพิ่นสิเฮ็ดแพ้ให้ลงไป
ใช่ใช่ เออ พี่ก็เอาอย่างนั้นแหละโอเค
อันนั้นกินบรรยากาศ
ถูกใจเลยถูกใจเลย
แต่บ่รู้ว่ามันสิตกอยู่ไส
พี่จะไปรอเอาอยู่ตรงสะพานตอม่อมิตรภาพไทยลาวเด้อ
รอหลัดอยู่หัน
เออ จะไปกลางมองรอไว้อยู่นั้นแหละ
โอ้หิวหิวหิว
กินก่อนเลยค่ะ
หิวแล้วหิวแล้วกินผักกันเนอะ
ยังไงถ้าเบียร์มาเปิดเบียร์ปุ๊บเอาฝาจีบลองเลย ลองอย่างเงี้ย
หิวมาก
เดี๋ยวน้ำแข็งเดี๋ยวมา
อืมอร่อยไหม
อืม
อะไรคะอื้ออื้อคืออะไร
อร่อยมาก
โอ้หนูลืมน้ำจิ้มอุกคำขอด้วย
อ่า
มากินด้วยกันจ้า
มาเด้อมาเด้อ
ช้อนอยู่นั่นนะคะ
ค่ะ
เจียวอันนี้เป็นเจียวหมูกระทะทางฝั่งไทยจะต่างจากฝั่งลาวเด้อ
อยู่บนหน้าที่ได้บ่
อืม
เป็นไงคะอืม
อืมสุกอืมอืมอืม
แซ่บอยู่
ได้อยู่แต่ว่า
แซ่บหน่อยของเฮา
แม่นน้อยก่อนอีหลี
คือเราต้องยืนกินใช่ไหม
นั่งกินก็ได้
นางกินก็ได้
แล้วแต่สะดวก
อืมไอวันหิวแฮง
เอ้า อืม
พวกคุณไม่อยู่เหรอคะ
หิวมากเหมือนกัน อืม
จับไปเลยอุคำ
อืม อร่อย
อุคำ
พี่วันน่ากินอีหลีเนาะ
ฮะ อูว่าหมูสุกหรือยัง
ยังอูว่ายัง
หมูในน้ำเนี่ยสุกหรือยัง
อูว่ายังบ่สุก
เหรอ
อ้าวคือต้อนใหญ่แท้วะ มันคือต้อนใหญ่แท้เนาะ
ถ้าคือเยอะเป็นอันคน
ฮะอะไรนะ
จะอนุญาตบนอีไม่มีเป็นซอง
เบิ่งเอ้ยไฟสิแฮงบ่เห็นสิแฮงจ้ะ อืม
นี่มันลวกแล้วมันกินได้แล้วนี่
ฮะ
อาจารย์ เราว่าเราสิไปนั่งกินพุ่น
เป็นไง
อ้าว
ฮะ
หมองนั้นมีไฟเราสิไปนั่งกินพุ่น
อ้าวมานี่ก็มีไฟกัน
อืมนี่ก็มีไฟให้กัน
หมายถึงแกจะแยกเตาต่างหากใช่ไหมคะหรือยังไง
ไม่ไม่เดินติดติดนี่มันไม่ค่ะ
อืม
อืมฝรั่ง โซให้ในหนึ่งอุคำบมักหมูเนาะ
อืม อืมกินได้บ่เนี่ย
โอ้โห
อาจารย์จะเอาหน่อยเอาหลาย
โอ้
ซื้ออย่างนี้มาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอาจารย์เป็นคนซื้อค่ะ
กมลทิพย์
เขาก็ว่าเดี๋ยวเราซื้อมีเป็นซองอยู่
เราบอกว่าซื้อห่อเป็นห่อแต่ห่อละสิบบาทแล้วเออเอามานะ
อืม อืม
อ่ะเราซื้อแบบนี้ดีกว่าหกสิบห้าบาท
โอเคถูกต้อง
อืม
ไม่เป็นไรพี่เอากลับบ้านได้
อืม
มีใครกินมาม่ากับพี่ไหมเนี่ยพี่ใส่ไปซะเยอะเลย
ได้โลดเดี๋ยวกิน แต่ว่า น้ำ
น้ำใช่ไหม
น้ำจิ้มนี่ สู้ของเราไม่ได้ตัวโยย
เออเดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อยนึงเนาะ
เนาะ
อืม
มันตั้งกี่โมงเลยแค่อยู่เลย
ไม่ตั้งขี้โมอีหลีแท้อีหลี แล้วพี่บันเนาะ
จ้ะ
จ้าจ้าแบบจ้า คือกินฟ้าวไปสิเดี๋ยวบ่จักเป้กระเป๋าบ่จักอีหยัง
ก็ยืนกินอันนี้ก็ดีเลย
ไม่มีที่วางเลย
เออคักรับแบบนี้นะเอ้ยวัน
อืม
อืม
อืม อร่อยมาก
จะท่านไปกินอย่างอร่อย นี่ก็ซุกแล้วบัดนี้
อืม
ว่าไป
อุ้ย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 
น่าแซ่บแฮง
ตอนนี้หิวมากแบบกินแต่ผักตอนนี้เพราะว่าหมูยังไม่สุกใช่ไหมหมูสุกหรือยัง
อืม
ตัวเองเอาอะไรไปน่ะ
ค่ะ
เอาหมูเอาอะไรไปไหม
ไม่ค่ะ ยังไม่ได้เอาไป
นี่ไง อาจารย์ก็ไปจะกินตรงนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาเอาค่ะ
เว้ยไข่
แซ่บแฮง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกอะไรนะ
เขา
มักรอด
เขาคือเอาเตาเอาสมบัติคุณไปทางนู้นเนาะ
ไม่ได้เรากินกินนี้เพราะว่าเราให้ชุมชนมาคุยแล้วมากินด้วยกัน
อ๋อ
มากินโฮมกันไหมล่ะ เนาะ อันนี้เซตหนึ่งเนาะก็ได้นะขอบคุณค่ะ
ท่านบอกว่าหมู
สุกอยู่ไอ้วัน
เอาเดี๋ยวแบ่งแบ่งไว้
ในท้องอะ
แล้วมาแบ่งอยู่นี่แบ่งเอาถ้วย
เออเอาเอานี่หมูนี้ไปก็ได้ค่ะ เอาสามชั้นอาจารย์เอาอีกหน่อยไหมสามชั้นที่แบ่งไว้เท่านี้เอง
เอาอีกหน่อย
แบ่งแบ่งสามชั้นลงไปอีกหน่อยแล้วให้พี่เขาเอาหมูไป
แล้วพี่แบ่งหมูยัง
นี่ไง
ขอกินมาม่าพี่หน่อยอะ
นี่ไงมาม่านี่ไงใส่เข้าไป
เอาที่สุกเนาะ
คุณเหนั่งอยู่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
เมื่อเอิญสิพาไปกินข้าวปุ้นซาว
เออ
จัดไป
น้ำเจียวยั่วๆจ้ะ
ต้องลองต้องลองมีอย่างเด็ดๆพาไปเมื่อด้วย
อันนี้มาจากเซตเรานะคะ
โดย
เอ้ยเอาบังแซ่บๆสวัสดีค่ะ
เบิ่งเบิ่งไล่
แซ่บแซ่บว่า
อันนี้เป็นแบบเราปั้นเลยนะ ประกวดผลิตภัณฑ์
แม่นเหรอ
ที่สี่ของประเทศ
ป้า
วันที่ยี่สิบสองก็จะได้ไปที่พระเทพล่าสุดก็ไปที่พระศรีวรรณลีเนาะอ่าฟ้าหญิง
ติด
วันที่ ยี่สิบสองที่ไปรับกับประเทศ
เจ็ดปันภูมิใจแทนเหมือนกัน อันนี้
สุดยอด
อันนี้น้องยูทูบเบอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ก็เก่งมากอาจารย์ต้องเรียนคอนเทนต์จากเรา
เอาไปคุณ
คอนเทนต์กินหมูกระทะ
อันนี้น้องอูคำ
โอ้ย
แม่เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนเดี๋ยวหนูไปหา กินกันก่อน
มา
ก็คือบอก
แล้วก็เอาไปแล้วก็แบ่ง
ไปเลยใช่
โอ้มาให้แล้ว
อะไรอะไรช่วยหนู
ฮะถ้วยนั่นแหละนี่ไงถ้วยน้ำจิ้มอ่ะกำมลทิพย์เอาน้ำจิ้มไป
โอ้มาม่านี่จะให้หนูสุกในท้องใช่หรือไม่
อ้าว
อันนี้เด้อน้ำแข็ง
มันยังไม่จุกเลย
เอาจริง
นี่เด้อจ้าอันเอียงก่อเขาห้องเอียงกับน้ำก้อนบ่
เราไปลวกไหม
แม่น้ำก้อน
น้ำก้อนน้ำก้อน
เดี๋ยวอาจารย์ไป ไปเลยหนูไปกินกันก่อนเลย
อัน นี้พอไหมคะน้ำซุปนี่ค่ะ
เวลาหิวเนี่ยกับจำแนกซุกเลยเนาะ
ไม่โซบาน้ำเปล่า เอาเบียร์เอาเบียร์เบียร์เบียร์อยู่ไหนเนาะอ่าอ่าเบียร์เบียร์
เอาบริเซซินมาที่ไหม้นี่
อืม
ไหม้แล้วเว้ยเอาละเปลี่ยนน้ำหม้อบ่ได้เลยบัดนี้
คือ อันเราต้องมีไฟใช่ไหม
โอ้
ป้าโถจะแม่นเมียงวันนี้เนาะ
มีปลาเผามาอีกอาจารย์ยิ่งเอามาให้
ป้าจะบ่เกินไปเด้อสุดนี้เด้อเบิ่งส้มตำ
อืม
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 ตายแล้วตายแล้ว
โอ้มันเป็นเมี่ยง
ได้พี่
อืม
ปลานี่เอาปลาห่อ
ใช่ ใช่
เมี่ยงปลาเผา
จ้ะ ใช่ค่ะ
ปลาเทาเอิญพันปลา
พันปลา
อืมอร่อยบอกพี่วัน
อร่อยอร่อย
อืม
แต่ว่าปลาหนังปลาเขาเจ้าคือหนาแถวว่าอู
ปลากระสังดี
ปลาปลากระชังน้ำโขง
อืมอืม
เบิ่งเด้อว่าขอชิมในปลาสดบ่
บุญแล้ว
อืม
เบิ่งลองมึงดีๆ
เขาวิจัยมาแล้วนะว่าปลาน้ำโขงเนี่ยเป็นปลาที่อร่อยเนื้อจะหวาน
เพราะว่า
แมน
อืม โอ้
น้องบ่อยากเชื่อปานใด
เอาชิมชิมชิม
อ่าโอเค
เอาน้ำตาลไหม เดี๋ยวโรยน้ำตาลนิดนึง
เป็นหยัง คือว่าซั่น
<laughs> จะได้หวานไง
จะเบิ่งน้ำเจียวไหมตุ้ย น้ำเจียวพันปลา มีเจียวแบบนี้
แจ่วส้มแจ่วหวาน
เจียวหวาน
อันนี้อะไรไม่รู้
แต่
อันนี้เขาต้องใส่บ่อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นตำเมี่ยง
จริงเหรอไหนขอชิมดิ
ตำหัวตะข่าตะตะข่า
อืมใช่
ตะข่า บ่แม่นข่าคล้ายใบมะกรูด
แล้วเอานี่มาเก็บนี่
มีมะขามเปียกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแกะให้โอ้ฉีกแล้วเหรอโอเค
อืม
นุ่ยอะไร
เอา แบตมืดป่ะ
ไฟดับ
เป็นไปได้
มึงเด้อเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
อันนี้คืออะไร
จักเครื่องเคียงแคบหมู
แคบหมูแน่เลย อืมใช่
แม่นบ่สิมึงดู
อืม
แคบหมูตัวอยู่เฮือนนั่นน้องคือบ่เคยเห็นไอ้รถคือบ่ทิ่มให้อันนะแม่อีสาเกซะ
อยู่ไหนอะพี่ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเจียวมันตัวไหนไอ้วัน
กินได้แล้วแต่คุณจะชอบรสชาติไหน
ได้เมื่อ
เอ้ามันอันนี้คือเจียวหวานนี่แหละ
ใช่
หวานอันนี้
อืมนี่แจ่วส้ม
ส้ม
แต่ว่าพันป่าต้องเป็นเจียวส้ม
อืม
นี่เลยทุกคนเด้อโอ้ลืมใส่หอมลาบ อุ้ยน่าแซ่บทุกคนเลยน่าแซ่บน่าแซ่บน่าแซ่บครับ
เคลียร์ก้างออกให้
อืม แซ่บหลาย
<laughs> อย่าเพิ่งพูดตอนนี้
นี่กะเหมาะขนาด
แปล
ฮะ
ภาษาอะไรภาษามงเหรอ
สาวเหนือ
เอาภาษาเหนือดิ
อ้าวเหรอ
สาวเหนือของไทยไง
อืม นี่แหละนี่แหละคือสุดยอดแล้วเออมาเนี้ย้
อ้าวจริงเหรอ โอ เหรอ
โอ้ตัวเอ้ยเจะก็เบิ้งดูพักค่ะน่ะ โอ
<laughs>
้
ไปกินก็ได้เนี่ย
เจ้าก็ยับเข้ามาแล้วนี่แม่เหรอมีอะไรนะ
เออ เดี๋ยวอุคำไม่มีผักกินนะ
อืม
คนซกมก กินก็ได้
นี่คุณไม่ใส่แจ่วก็ได้คุณใส่ส้วมตำนี่
ใช้ส้มตำกับพันป่านี่วะ
อืมอร่อยนะ
อืม ลองเบิ้ง
ส้มตำกับพันปลาถึง
เขากินแต่พันป่าเขาก็อิ่มบ่ได้มื้อนี้นี่
ฮัลโหลบ่
แท้เลย
ตายแน่
เขากินหลายหลายบ่สิหลายก็ได้
อืมตอนที่เราหิวก็นั่งหิวอยู่
บ่ตอนหิวก็หิวหิว อืม
เป็นไงเนาะอาหารหิวข้าวกันไหมคะ
แซ่บหลายสุดยอด
สุดยอด
ฮะ
พันปลาภาษาลาวเอิ้นพันปลา
จ้าพันปลา
แซ่บแฮง
เมี่ยงปลาเผา
เจียวแคบหมูอันนี้ ทอดแคบหมู ทอดหนังไก่อืมครับ
ครับครับ
พี่กินหรือยังคะ
ยังจ้ะ
พี่ไปกิน
กินน้ำกันนะ
พี่ไปกินเลยไม่เป็นไรพวกหนูดูแลตัวเองได้ค่ะ
อืม อร่อยมาก
มาเรียกกันเด้อ
จ้า
ค่ะ อ่า
อ้าวความจะได้ยินบ่เสียงเพลงมาแต่ฟังลาวบ่เนี่ย
ฮัลโหลบ่ แมน งามเว้ยใส่ไฟอันนี้เข้าไปล่ะเมื่อกี้นี่มั่วมั่วคลิปเฮานะ
พักก่อนบ่ ก็บอกแล้วข้อยก็บอกแล้วมาเบิ่งเมี่ยงปลาเผาข่อยไหม้วันนี้นะเออเออ
อืม
เต็มที่เลยมากิน
คนใดเฮ้อเฮ้ออีก
มากินเมื่อกี้นี่แซ่บแซ่บทุกคนเลย
ตัวย่อยหิวข้าวจนท้องปุงมึงไหมกี่เดือนแล้วคะ
เจ้าจะมาเมาแล้วนี่เลย
ต้องไปฝากท้องแล้วค่ะ
ไปฝากท้องเดี๋ยว
ฝากอยู่เด้
เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์เฮ้ยแม่ซุกไปเอ็กซเรย์เห็นแต่ก้อน
สำนีอยู่จักเดือนได้วันวะ
เจ็ดเดือน
อ่าเจ็ดแล้วนะ ตายแล้วไปลดน้ำหนักด่วนละ พอไอ้โรดพร้อมคลอดแล้ว
<laughs> สว่าบ่อยู่แล้วก็เว้าขวัญเขา
เดี๋ยวนี่คลิปใครนี่คลิปใครจะบอกให้พี่โรไปดู
คลิปโต้ย
ตามกันเดละ ถึงใจขนาด ไอ้วันบอกว่านะตอนกลับนะ ตอนกลับนะ จะบอกไอ้โรดไอ้โรดสิออกไปแล้วเด้อ อย่าทำให้งัวอันเมียก็อย่าทำให้วัวหิวเด้อนั่นบกล้าบกล้าหยอกหรอก
ให้ดูวัวดีๆอย่าปล่อยให้วัวหิว
เออ เออให้ดูวัวดีๆอย่าปล่อยให้วัวหิวเด้อ
เออ
มีแต่ครอบว่าละ ในช่วงนั้นกำลังซีเรียสเรื่องหญ้าเลยบกล้าหยอกนะ
<laughs>
กำลังคิดที่สิไปหาหญ้าใช่เนาะ
ไอ้วัน โดยว่ากินซีน่าสิแล้วกินฮอดไอ้โลดเนาะกินอิ่มมันจะค่อยกินฮอดเลย ตอนกินวัวตอนนั้น
ตอนหิวหิวไม่มี
หิวหิวบ่สนใจบ่บ่อยากบ่คิดฮอดหัวจักคน
อืม มันยังถึงครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
บรรยากาศดี
คุณคุณชิมแจ่วนี้หรือยังแจ่วอะไรเนี่ยแจ่วมะขาม
บรรยากาศโคตรดี คือเจียวตำเมียงอีอูว่ะ
เออ
มันต้องกินกับผักกระถิน
เออใช่
แจ่วอันเนี้ย
เมี่ยง ใส่ตะไคร้อ่ะ
แม่
หรือว่าเขาต้องให้กินกับอันนี้
แม
ใช่
่
นี่
อืม
ตั้งแต่ตำหุงเขาบอก
นี่ฟังฟังเพลงลาวกับเพลงไทยไหม
ไม่ใส่นี่
ลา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 
เอาสรุปเป็นเพลงลาวหรือเพลงไทย
เพลงลาว ลาลาลา
คืออยู่ที่จะได้บรรยากาศสองฝั่งโขงใช่ไหมอยู่ไทยแต่ได้ฟังเพลงลาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขอลาไปก่อนเด้ อ แม่ หัวใจ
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 อะไรฮะ
อะไรหา
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงลาเวลาจัดงานแล้วคันว่าสิจะลาแล้วก็เปิด
อ๋อเป็นเพลงต้องเต้นอ๋อ
เปิดเพลงอันนี้ให้แขกคณะเขาคณะได้ยินเสียงเพลงลาแล้วเออเกียมตัวเมือเด้
ตอนเขาจะกลับ
อืมเป็นสัญลักษณ์
อเสียนะ
แต่ว่าแต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็น
เออเป็นเป็นการไล่แบบเป็นเพลงที่เอาไว้ไล่แขก
เออไม่ไม่ให้รู้ว่าให้แขกรู้ว่าโอเค
แต่ว่าเพลงนี้
นักดนตรีจะไปแล้วนะใช่ไหม
เอองานเกี่ยว
เพลงนี้คนมักไปเต้นเลยเพราะว่าอ้าวเขาบอกไปเต้นเพลงนี้กับโบได้เต้นละ
เออ
อ๋อ
แมน มันมาเลยดิ
เพลงเต้นส่งท้าย
ลา ลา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 
คนก็สิออกไปเต้น
อื
ลา
ม
ขอลาไปก่อนเด้อ
ไม่บอกจะได้รอไปเต้นแต่เพลงนี้แหละ
อืม ถ้าคันไอ้วันไอ้โรดไปนี่ปฏิโทจัดลำวงให้อย่าหัวซะอีกอีกเดี๋ยว
ไอ้แน่พี่เต้นไม่เป็นพี่เต้นไม่เป็นว่าสัน
เออ ให้กันหมู่
ไม่ลงเลยใช่ไหมไม่ลงจากเวทีเลย
ไม่ลงเลย เพราะสมดีฟ้อนเป็นเด้อ
แม่น
เหรอ ปาด อายเขาไหมเนี่ย
มวนขนาด
ไอ้วันไปไอ้วันก็เป็นเฮือน บ่เป็นก็ต้องเป็น ไอ้โรดเอ้ยจังไหนวะเนาะ ไปโรดไปโรดก็เต้นบ่เป็น
ไอ้โลกบุไปแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายลากแขนไปแล้วก็สิไปยึกๆอันนี้ไปข่อยว่า รับประกันจังไหนก็ไป
เอาใหม่จัดใหม่ไป
ไอ้โรดสิเต้นยึกๆอันนี้
จัด เอาอย่างไปได้เลยเด้อ
ทำไมคุณทำคือ
แท็กซี่ไปใส่จากคนนึงน่ะแท็กซี่
ฮะ
อืมอืม
เอาไปกินเอาไปเลยจ้ะ
อ๋อไม่กินมาจ้ะ
อืม
เอาไปเลยค่ะ
กินนิดหน่อยเลย
กินกินแต่เก๊กฮวยมีฟ้า
จ้า ทำไมคุณรู้ว่าคุณวิทูลจะเต้นแบบนั้นคะเอาใหม่เอาใหม่เต้นท่าคุณวิทูลใหม่
บรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ
คือ ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
แม่น
คลิปไหนช่องใครไม่ออกให้พี่รถไปดู
ซองอูเด้อ
โอเค
อ่ะแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศมา อาเที่ยวอยู่อำเภอสังคมทุกคนหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาอีกเดี๋ยวมื้ออื่นเราจะมีกิจกรรมไปใส่ฝากทุกคนติดตามช่องการเดนทีแล้วก็ช่องตัวย่อยสองล้อพาเลาะเนาะ
น่าจะจัดระวงน้ำเพิ่นจักหอบเนาะ
อืมแล้วก็เดี๋ยวเราพวกเรากินแล้วแล้วพวกเราก็สิไปพักผ่อนเดี๋ยวมื้ออื่นไปถ่ายคลิปต่อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆสำหรับอาหารอร่อยค่ะอาจารย์กมลท
มากะทิ
พย์
ู
อาจารย์กมลทิพย์ไปลบเวียกต่อ
แม่นละ
นี่